ญาติเพิ่งเสียไป แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ต้องรีบเผาศพ ทั้งที่อยากทำบุญกุศลให้ครบ 7 วัน แต่ไม่ได้ทำตามความตั้งใจ อย่างนี้ไม่ทราบว่าผู้ตายจะได้รับบุญน้อยตามไปด้วยไหมคะ คุณโยมเหตุที่มีธรรมเนียมการสวดพระอภิธรรม 7 วัน เพราะว่าในช่วง 7 วันเนี่ยผู้ที่ละโลกไปแล้วส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ส่วนใหญ่จะยังวนเวียนวนเวียนอยู่บนโลกเนี่ย พอครบ 7 วันปั๊บเนี่ยก็จะไปยมโลกแล้วไปตัดสินที่นั่น แต่ถ้าเกิดคนที่ทำบุญเยอะๆเขาก็ไม่วนเวียนนะ ทำบุญเยอะมากจริงๆ ตายปั๊บก็ไปสวรรค์เลย หรือทำบาปหนักจริงๆ ตายปั๊บก็ตกนรกเลย แต่คนส่วนใหญ่ที่บุญบาปพอๆเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่ งั้น 7 วันเป็นจังหวะที่เราทำบุญไปแล้ว เขาจะได้รับบุญเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อไปยมโลกพญายมราชตัดสินเป็นไงเอ่ย บุญเขามีมากพอให้ตัดสินแล้วไปสวรรค์ ไม่ไปตกนรกเนี่ย อันนี้เนี่ยจึงเป็นที่มาของธรรมเนียมสวดพระอภิธรรม 7 วัน แต่ถ้าเกิดเจอโควิดเราสวดไม่ครบมันจำเป็นน่ะ ไม่เป็นไร